ลูกสาวพามาเล่นน้ำใกล้ๆบ้านที่เขาอยู่เนี่ยค่ะ สองคนแม่ลูกเดินกันไปแล้ว
นั่งตรงไหนตรงหญ้าหรือว่าจะตรงนี้
ตรงหญ้าดีกว่า ที่นี่ก็มีที่ขายไอศครีมมีน้ำดื่มด้วยค่ะ คนก็มานั่งอาบแดดกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ลูกสาวคนโตพามาเล่นน้ำทะเลค่ะ มาอาบแดดที่นี่ด้วย แดดดีมากเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าน้ำจะหนาวมากขนาดไหน คนเขาก็มาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ อาคินเป็ดมาหาแล้วลูก
มาหนูเปลี่ยนชุดก่อนลูกมา
เอาห่วงยางที่ใส่แขน เป่าลมก่อน ชุดสไปเดอร์แมน ลงเล่นน้ำ
มาแขนมา เร็ว อาคินแขน
Okay.
ต้องใส่ตลอดนะลูก ห้ามถอดนะครับ
Warte.
อันตรายมา
Men det er ikke så meget dybt på.
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปพี่ซิส
ไปลงน้ำแล้ว มาส่งหลานชายลงเล่นน้ำก่อน น้ำทะเลเดนมาร์กเย็นเย็น โอ้ น้ำเย็นนะ จะเล่นนานได้สักขนาดไหน เดี๋ยวก็หนาวสั่น มาแล้วค่ะ ไปไหนต่อ เอาทรายมาเล่นแล้ว สาวเขาเอานี้มาด้วยค่ะ มาเข้าไปนอนในนี้ร้อนจะตาย เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ไม่ไหวต้องออกมานั่ง ร้อน หลานชายอยากได้น้ำ ตักน้ำไปให้หลานกัน น้ำมาแล้วครับ โอ้ มีน้ำอยู่ในทรายแล้ว เห็นหลานเล่นแล้วก็เพลินดีค่ะ เด็กๆก็มีจินตนาการของเขาเนาะ ทำนู่นทำนี่ ขึ้นไปเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้นะ
Vil han flere vand til mig?
ครับลูก อาบแดดหลับไปพักเลยค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์อยู่บนนั้น 4 โมงจะครึ่งแล้วค่ะ ตะวันยังอยู่สูงอยู่เลย ลูกสาวไปซื้อไอศครีมมาให้ นานแล้วไม่ได้อาบแดด ได้แดดเห็นแดดแล้วมีพลังค่ะ อยู่เมืองไทยเราร้อนเนาะ คนก็หนีแดดอยู่เนี่ยคิดถึงแดดค่ะเพื่อนๆ มาทานไอศครีมด้วยกันค่ะ ได้ไอติมแล้ว คงหลับไปไม่รู้เรื่องเลย แม่เขาดูอยู่ ดูเป็ดเชื่องมากเพื่อนๆมานอนบนผ้าเขาเลยพาคนเขาไปเล่นน้ำ เด็กเลิกเรียนมาสนุกสนานกันใหญ่ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยขับรถมากับพ่อกับแม่ครับบางคนก็เดินมา มีคนเอาเบ็ดมาตกปลาด้วยจะได้กินเลยคนโดดน้ำตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> บ้านคน ปลูกอยู่ใกล้น้ำเลย พวกเรามาอยู่ตรงที่ทะเลสาบนี้กันประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ ลูกสาวคนโตเอาหลานชายพากินไปล้างตัว ลุงเลยพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆทะเลสาบสักหน่อยนึง ยืนค่ะทางด้านหลัง แม่พาไปล้างตัวมาละ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะเตรียมของละ กลับบ้านกันแล้วพาคิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดวิดกับนาตาลีมาที่บ้านพี่สาวค่ะเลิกเรียนมาแล้วก็มาที่นี่กันล้างมือก่อน ขึ้นรถไฟมากันค่ะ
สวัสดีครับ
แดนก็เลิกงานมาแล้วก็นั่งรถไฟมา กินข้าวที่บ้านลูกสาวคนโตกันค่ะ เด็กไปเล่นน้ำทะเลมาได้กินลาซานญ่าเดี๋ยวดูดิ ปากเลอะหมดละ วันนี้ลูกสาวทำ หมูกระทะเลี้ยงค่ะเพื่อนๆมีกุ้ง
หมูกระทะอีกแล้วค่ะ
แล้วก็ชิ้นปลา ผัก เห็ดเข็มทองกับบวบอันนี้ก็เป็นเห็ดจะออกสีดำไม่ใช่เห็ดสีขาว มีเนื้อวัวกับเนื้อหมู3 ชั้นค่ะ ใส่ซุปไก่ก้อนไปสักก้อนนะ ในนี้ก็จะมีข้าวโพดแล้วก็น้ำเดือด เดี๋ยวเวลาเราลวกผักลงไปก็จะหวาน ผู้ช่วยกุ๊ก ระวังนะน้ำเดือดแล้วลูก เขาอยากกินลูกชิ้น สโกนโชคดีวันแม่ค่ะเพื่อนๆอ่ะพาคินติ้ง
บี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 
มาทานหมูกระทะด้วยกันค่ะเพื่อนๆใช่
Vi kunne have lige peber på.
หมูกระทะเนี่ยบ้านเราชอบทำกินกันบ่อยมากเลยค่ะเพราะว่ามีผักเยอะมีน้ำซุปร้อนๆมีน้ำจิ้มแซ่บๆเวลาซดทีไรนะโหสดชื่นมากเลยค่ะ
Åh, nej, det.
เด็กน้อยเดี๋ยวก็ได้เวลานอนแล้ว
Ikke?
Go.
Det
ผัก เดวิดเลิกเรียนมาหิวมากเลยนาตาลีด้วย กินอาหารพร้อมกันทีไรก็อบอุ่นมีความสุขทุกครั้งค่ะเพื่อน
Den havde jeg tænkt på længe.
ๆมีอาหารอะไรอร่อยๆก็ยกมาทานด้วยกันค่ะ
Nej, jeg har her. Det er godt nok. Godt nok. Helt fint.
แป้งได้เห็ดหรือยังอะลูกอยู่ทางนี้ก็มี
Bare gør så besværligt.
Tak.
Ja, det er fedt bare.
พริกว่ะแบบ แดนก็ชอบกินค่ะเป็นสุกี้หมูกระทะเนี่ยมีผักมีอะไรหลายๆอย่างอร่อย ลูกสาวเติมผักอีกแล้ว มีผักเยอะ เลิกงานเลิกเรียนมาแล้วมากินอาหารด้วยกันกำลังหิวด้วย อิ่มแล้วค่ะ นั่งดู iPad อะ
Men altså, det er fint nok. Tak for det. Og så var det, han spurgte, hvorhen, og så kan du
อาหารของเดวิด
Hvordan de spiser og sådan noget der, så hun kan ikke acceptere.
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้นาตาลีล้างชามให้ค่ะ
ขออโหสิกรรมก่อน พูดตามพี่แป้ง วันนี้เป็นวันแม่
วันนี้เป็นวันแม่
สิ่งใด
สิ่งใด
ที่เดวิดนาเชเลีย
ที่เดวิด
แล้วก็พี่แป้ง
และก็พี่แป้ง
ทำไม่ดีกับคุณแม่ไว้
ทำไม่ดีคุณแม่ไว้
ขอให้คุณแม่ยกโทษให้
ขอให้คุณแม่ขอโทษไว้
ยกโทษให้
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 แล้วก็ขอให้คุณแม่
แล้วก็ขอให้คุณแม่
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อยู่กับพวกเราไปนาน
อยู่กับพวกเรา
ๆไปนาน
ไปนาน
ใจมากๆลูก
Hvorfor hvad skal vi nu ja?
นะพากิน
ๆล้างเท้า ล้างให้สะอาดเลย ตามซอกด้วย
Oh, der er noget hårdt i.
Ja.
โอเค
เอากระมังออก
Tager fjernet den her.
ตาจะเนี่ยเบก
Fjerne spand. Oj, oj, oj. Sådan. โอเคค่ะ อวยพรให้หน่อยค่ะ
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะ รักกันนะลูกนะ ขอทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยเนี่ยสองคนเนี่ย วันนี้ก็ทำงานดีแล้วมีหน้าที่การงานที่ดีสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะลูกนะ สองคนตั้งใจเรียน ครับ คนนี้ก็ขอให้เป็นเด็กดีนะ อยู่โรงเรียนก็อย่าดื้อนะ เข้าโรงเรียนใหม่อ่ะรู้ไหมครับ
ดีกว่า
อ่ะกอดกันก่อนแล้ว แม่รักทุกคนนะ
Tag den der,
อันนี้ อะไร
den der af.
ซื้อดอกไม้มาให้คุณแม่ยังไม่ได้ให้เลย
เดลิ
หนูก็คิดว่า Vi vil lige købe blomster, fordi du kan ikke lide dem alligevel. Vi køber sådan noget her. Værsgo. Så giver jeg den til mor. Værsgo.
ขอบใจมากนะลูก
Der er jo købt for den der. Det er
เอาไปใส่ อะไรเนี่ย แม่อยู่นี่ Mors dag แม่อยู่นี่
Mors dag.
หอมคุณแม่นะ Mors dag อะ
อ่ะไปกอดคุณแม่ก่อน
กอดคุณแม่นะ
Jeg skal
วันแม่อ่ะกอดคุณแม่ก่อน
รักคุณแม่
Åh.
กอดดีๆกอดคุณแม่ด้วย พี่สาวเอาน้ำล้างเท้ามาใส่หัวให้น้องๆ เป็นน้ำสิริมงคลของแม่
Åbne lige døren der.
จะกลับบ้านแล้วพาคิน
Vi skal skole i morgen.
อืม
Så får jeg lektier for.
เดี๋ยวพาคินต้องไปโรงเรียนนะลูก Hej Peter.
Hej, kom
Tak for i dag.
Tak for
Det er dejligt. ขอบใจมากลูก แม่กลับก่อนนะ รักนะลูก ไป เอากอดน้อง
Vi ses. Vi ses nu.
เดี๋ยวเดวิดจะนอนที่บ้านพี่สาว แล้วก็นั่งรถไฟไปโรงเรียนนะ เอาคุณแม่ไปก่อนนะ
Elsker dig.
ครับลูก
Vi ses der.
ตื่นแต่เช้านะลูกนะ
God dag.
I måde.
Og en god rødvin.
Ja, god rødvin.
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆ อีกวันหนึ่งที่ครอบครัวของเราได้ทำกิจกรรมที่ดีๆ ร่วมกันค่ะ วันนี้ปรุงและครอบครัวขอลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย